Let's get down to work, shall we?
ก่อนอื่นเลยต้องบอกกล่าวล่วงหน้ามาก่อนเลยนะครับว่าทาง Gamer Inside ของเราเคยทำในส่วนของวิดีโอ preview ของ Killing Floor 3 ไปแล้ว ซึ่งถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปรับชม preview ตัวก่อนหน้าได้ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมครับ ทั้งนี้มันก็จะเป็นการเสริมเติมในส่วนที่ผมเคยได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้ว และผมจะขอข้ามการพูดถึงบางส่วนออกไปก็แล้วกัน ทีนี้กว่า 15 ปีมาแล้วที่ซีรีส์ Killing Floor ได้ออกมาโลดแล่นแล้วก็สร้างชื่อเสียง ในฐานะของเกมยิงสยองขวัญเอาตัวรอดแบบ co-op ที่โดดเด่นด้วยบรรยากาศที่สุดแสนจะกดดันเหล่าศัตรูหน้าตาสุดวิปลาสสุดแสนจะอันตราย และก็ระบบการเล่นที่เรียบง่าย อย่างการให้ผู้เล่นร่วมมือกันต่อสู้กับคลื่นฝูงเซตอย่างไร้ที่สิ้นสุด จนแฟนๆจำได้ว่าเอ้ยครั้งหนึ่งเนี่ย Killing Floor ทั้งสองภาคที่ออกมานั้น มันเป็นหนึ่งในเกมที่มอบความมันในการเล่นแบบไม่ต้องคิดเยอะ ซึ่งมาในคราวนี้ทาง Tripwire Interactive ก็ได้กลับมาอีกครั้งพร้อมกับเกมภาคใหม่อย่าง Killing Floor 3 เกมภาคต่อที่แฟนๆต้องรอคอยมานานเกือบ 8 ปี พร้อมคำสัญญาว่าจะยกระดับความโหดดิบและเข้มข้นของลานละเลงเลือดให้เหมือนกับภาคใดๆที่ผ่านมา แต่กลับกันตั้งแต่วินาทีแรกที่ตัวอย่างของเกมได้ถูกเผยสู่สายตาของ Gamer ทั่วโลก มุมมองของเหล่าแฟนๆที่มีต่อซีรีส์นี้ก็ได้เปลี่ยนไปครับ กับการนำเสนอโลกอนาคตในปี 2091 ที่องค์กรฮอไซนั้นยังคงตะบี้ตะบันทดลองสร้างเหล่าเซตขึ้นมาเพื่อยึดครองโลก ผู้เล่นในฐานะของหน่วย Nightfall จึงจำเป็นจะต้องหยุดยั้งฝันร้ายครั้งนี้ให้จงได้ แต่เผอิญในฝันร้ายที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นฝูงเหล่าเซตอาละวาดหรือว่าเป็นตัวเกมมากกว่ากันแน่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Killing Floor 3 Gamer Inside Reviews เหตุการณ์ใน Killing Floor ภาค 3 จะดำเนินอยู่ในปี 2091 หรือราวๆ 70 ปีหลังจากเหตุการณ์ใน Killing Floor 2 โลกในช่วงเวลานี้ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของ Megacorp Hircine บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพสุดชั่วร้ายที่คอยผลิตเหล่าเซตอสุรกายเปรตเดินดิน ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมขึ้นมาเพื่อเป็นกองกำลังเดนตายของตน เหล่าผู้เล่นในภาคนี้จะได้สวมบทบาทเป็นกองกำลังมนุษย์ที่ยังเหลือรอดในนามของ Nightfall ที่มีผู้นำเป็นคอร์เดเลียเคลมลี่หลานสาวแท้ๆของดรเควินเคลมลี่นะครับอดีตของหนึ่งในผู้ก่อตั้งฮอไซน์ และเนื่องจากที่ตัวของเธอเคยได้เห็นผลลัพธ์สุดบ้าคลั่งและโหดร้ายของฮอไซน์มานับครั้งไม่ถ้วน เธอจึงดำเนินการสร้างฐานบัญชาการของ Nightfall ในนามของ Stronghold ขึ้นมา ซึ่งหน่วย Nightfall ที่ถูกก่อตั้งขึ้นก็จะมีลักษณะเป็น6+1 คนครับ ไล่ไปตั้งแต่ Mr. Foster คลาส Commando มี gadget พิเศษเป็นโดรนยิงระเบิด Devlin ก็จะเป็นคลาส Firebug มี gadget พิเศษเป็นระเบิดคลื่นเพลิงรอบตัว ลูน่าก็จะเป็นคลาส Sharpshooter มี gadget พิเศษเป็นกระสุนชิ่งตามติดหัว อิมรานก็จะเป็น Engineer ที่มี gadget พิเศษเป็นปืนใหญ่คลื่นเสียง นากาตะเป็นคลาสนินจา มี gadget พิเศษเป็น Grappling Hook ในการดึงตัวเองเข้าไปอัดกำปั้น EMP ใส่ศัตรู โอบินั้นจะเป็นคลาส Medic มี gadget พิเศษเป็นโดมฮิลเลือดขนาดยักษ์ และตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตอย่าง DJ Scully ที่กำลังจะเข้ามาในอัปเดตหน้าที่จะเปลี่ยนตัวเกมกลับไปเป็นระบบ Perks และคลาสใหม่สำหรับตัวเกมอย่าง Gunslinger
Trying to fire that one.
ส่วนอีกฝั่งอย่างฮอซาในภาคนี้ก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของดรมูนครอฟซึ่งตัวของเขาก็กำลังพัฒนาเซตรุ่นใหม่ล่าสุดโดยใช้สารลึกลับที่เรียกว่า Mine ที่เป็นหัวใจสำคัญของการทดลองอยู่ และแม้ว่า Killing Floor 3 จะเป็นเกมที่เน้นการยิงแบบ co-op เป็นหลัก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเนื้อเรื่องของเกมซีรีส์นี้มันค่อนข้างที่จะมีจุดเด่น และความน่าสนใจใน lore ภายใต้โลกของมันเป็นอย่างมาก ซึ่งการเล่าเรื่องในภาค 3 นี้มันก็เป็นการเล่าเรื่องผ่านจากหลากหลายช่องทางครับ ได้แก่การเล่าเรื่องผ่านฉากสภาพแวดล้อม ไฟล์เสียง หรือว่าจะเป็นบทนำจากคอร์เดเลีย และภารกิจเสริมเนื้อเรื่องที่มีให้ทำตามด่าน โดยคอร์เดเลียก็จะคอยให้คำแนะนำและก็ส่งข้อความสั้นๆ ระหว่างภารกิจคล้ายกับ Trader หรือว่า Trader Pod นะครับจากใน 2 ภาคแรก ที่จะทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าเนื้อเรื่องในภาคนี้ มันก็ดูเหมือนจะมีอะไรมากขึ้น ไม่ใช่แค่ยิงกวาดล้างเซตไปวันๆเหมือนใน 2 ภาคแรก แต่รวมๆแล้ว Killing Floor 3 นั้นเป็นเกมที่มีการวางฉากหลังและโลกไว้ได้ดี แต่ก็ด้วยเนื่องจากรูปแบบของระบบการเล่นที่เป็น wave นี่แหละครับพูดตรงๆเลยนะ มันไม่ใช่ gameplay ที่จะเน้นความสามารถในการเล่าเรื่องได้ดีนัก มันเลยทำให้ผลที่ได้นั้นคือการที่เนื้อเรื่องที่โผล่มากลายเป็นสิ่งที่คนบางกลุ่มเท่านั้นที่จะต้องการจะรู้ เพราะผู้เล่นส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสไปที่การยิงการสาดกระสุนแบบเอามัน มากกว่าที่จะติดตามความต่อเนื่องของเรื่องราว ทั้งนี้ผมก็หวังได้แค่ว่าในอนาคตตัวเกมจะมีการอัปเดตเนื้อหาและก็เรื่องราวเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะสำหรับผมแล้ว มันคืออีกหนึ่งมนต์สะกดของซีรีส์เกม Killing Floor เลยก็ว่าได้ ถ้าหากมันไม่ถูกลบล้างด้วยส้นเท้าไปซะก่อน ทางด้านเกมการเล่น ผมก็สามารถพูดได้เต็มปากเลยครับว่าหลาย ๆ อย่างจากในตัวเกมภาคก่อนๆพอได้กลับมาในภาคนี้พวกมันก็ได้ถูกตัดกลไกเหล่านั้นออกไป รวมไปถึงมันก็ได้มีการใส่บางอย่างที่ไม่จำเป็นเข้ามาเสียด้วย อย่างการเล่นที่ถูกทำให้ลำบากขึ้นโดยไม่มีเหตุผล ที่จะสัมผัสได้ก็จะมีอย่างระบบเข็มฮิวเลือดที่ถูกลดเหลือใช้ได้แค่กับตัวเองแค่ 3 ครั้งต่อรอบ และผู้เล่นจะต้องซื้อเพิ่มนะ ซึ่งถ้าหากอยากจะช่วยเพื่อนจริง ๆ ก็จะต้องซื้อกระเป๋าเข็มฮิวมาโยน ไม่ก็ต้องเล่นคลาส Medic เพียงเท่านั้น อย่างพวก welder กับการเชื่อมประตูเนี่ยหายไปเลยครับทำให้ลูกเล่นหรือว่าแท็กติกป้องกันประตูเนี่ยหายไปและถูกแทนที่ด้วยที่ล็อกประตูแบบระเบิดแทนได้อะ ไอเทมตาม map ต่างๆก็ถูกแทนที่ด้วยล็อกเกอร์ที่ต้องใช้ multi-tool ที่มันจะได้มาจากการซื้อเพิ่มตั้งแต่เริ่มเกมหรือว่ากลางเกมเพื่อมาปลดล็อก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไร้ความจำเป็นเลยครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะไม่มีกระสุน drop ให้ระหว่างเกมเพราะต้องซื้อมาโยนเท่านั้น ไม่มีปืนหรืออาวุธให้เก็บมาใช้ และไม่มีเกราะให้เก็บแบบฟรีๆ เนื้อหาความยาวและความยากง่ายก็ถูกลดต่ำลง อย่างรอบต่อสู้ที่เหลือแค่เพียง 5 wave บวกกับ boss wave ไม่มีระดับความยาว medium อะไรพวกนี้แบบ 7 wave หรือว่า long แบบ 10 wave อะไรพวกนี้ไม่มี ด่านต่างๆ และสภาพแวดล้อมมันดูซ้ำซากจำเจเป็นอย่างมาก และเห็นได้ชัดเลยว่ามันขาดการออกแบบแบบน่าจดจำเป็นอย่างมากซะด้วย ซึ่งเกือบทุกด่านมันก็เป็นแบบนี้ทั้งสิ้นแหละครับ แถมด่านหลายๆด่านเนี่ยมันเล็กยิ่งกว่าด่านใน Killing Floor ภาคแรกซะอีก หรือแม้แต่ด่านอย่าง Biotic Lab ที่ต้องมีในทุกภาคนะครับ เราบทพูดตัวละครก็จืดชืดตัวละครก็ขาดเอกลักษณ์ความแบบความเท่แบบตลกร้ายน้ำเสียงบทพูดแบบผู้ดียังติดจากภาคก่อนๆเนี่ยหายวับไปหมดเลย
Wankers!
ด้วยสิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้บรรยากาศโดยรวม มันแทบไม่ทำให้รู้สึกน่ากลัวหรือว่าตื่นเต้นเท่าเดิมเลยแม้แต่น้อย ระบบการเล่นทั้งไม่ว่าจะเป็นคนเดียวเล่นแบบหลายคนมีปัญหาอย่างมาก ตัวเกมไม่มีทั้งระบบเซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์ในการหาห้องเล่นเองทำให้มันยุ่งยากขึ้นกว่าแต่ก่อนแบบเปิดเกมหาห้องเล่นแล้วก็เล่นได้เลย มันเกิดขึ้นแบบไม่มีเหตุผลเลยครับ คิดดูแล้วกันตัวเกมไม่มีแม้กระทั่งระบบ text chat นะครับเพื่อน ระบบที่พอจะช่วยให้ตัวเกมรู้สึกสนุกขึ้นได้อย่างแบบพูดเร็วๆก็ Steam Workshop นะครับ มันไม่ถูกใส่เข้ามานะ ซึ่งมันก็ดูรู้ได้เลยครับว่าทาง Tripwire Interactive อยากที่จะควบคุมคอนเทนต์ของผู้เล่น ให้ต้องรอคอยอัปเดตใหม่ๆ แล้วก็คอยซื้อ skin ในช็อปและ Supply Pass เท่านั้น Hub Area ที่เป็นจุดเริ่มเกมเอาไว้แบบหาห้องหรือว่ายิงเป้าของผู้เล่นเนี่ยมันดูไร้ประโยชน์เลยครับ อีกทั้งยังต้องวิ่งหลายขั้นตอนกว่าจะเข้า map ได้ tutorial ตอนเริ่มเกมก็ถูกบังคับให้เล่นไม่สามารถกดข้ามได้ ทั้งๆที่ตัวเกมมันไม่ต้องเรียนรู้อะไรเยอะด้วยซ้ำก็สามารถสนุกไปกับมันได้ครับ ระบบ monetization มันรุนแรงน่าเลือดตั้งแต่วันแรกที่เกมออกเลย ปัจจุบันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า Killing Floor ได้กลายเป็นเกมแบบ Live Service อย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบ Supply Pass ที่มันก๊อปมาจาก Helldivers 2 แบบเป๊ะๆเลย หรือว่าอย่างการที่ตัวเกมมันมีร้านค้าภายในเกม ที่ตัวมันจะรีเซ็ตสินค้าทุกสัปดาห์ ซึ่งพูดกันตามตรงมันก็พอที่จะเข้าใจได้ เพราะมันเป็นเพียงไม่กี่วิธีทางที่ทาง Tripwire Interactive จะสามารถมีรายได้แบบต่อเนื่อง เพื่อสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆได้ กลับกันการใส่ monetization ที่มันหนาแน่นขนาดนี้มันได้กลายเป็นการกลบคุณภาพของตัว gameplay ไปบางส่วน อย่างกรณีในภาค2เนี่ยเราสามารถปรับแต่งตัวละครได้ตามใจชอบเลยครับ โดยตัวมันก็จะมีชุดแบบคร่าวๆของมันให้เลือกแบบเราสามารถเลือกเติมเงินได้อะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่ในภาค 3 นั้นการแต่งตัวง่ายๆกลับกลายเป็นการที่เราต้องซื้อ Supply Pass เพื่อเอาลายพรางมาใส่ หรือไม่ก็ซื้อชุดกันโรคห่วยๆแสนแพงเพื่อมาตกแต่งตัวของเราแทน ระบบใหม่ที่จะเปลี่ยนตัวเกมให้กลายเป็น Hero Shooter อย่าง Specialist ที่มีให้เลือกทั้ง 6 คน มันก็ทำให้เกมขาดความยืดหยุ่นแล้วก็ระบบ perk เดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้วครับ โดยถึงแม้ว่าทาง Tripwire Interactive จะประกาศแล้วว่าจะแก้ไขตัวเกมให้กลับไปเป็นระบบ perk แบบดั้งเดิม แต่ก็ต้องรออีกสักพักใหญ่ๆเลย นี่ยังไม่รวมไปถึงคลาสบางตัวจากภาคก่อนหน้าที่หายไปอย่างเช่น SWAT Berserker หรือว่า Gunslinger ที่ต้องรอถึงปลายปี 2026 เราอาวุธต่อคลาสภายในตอนนี้เหลือแค่เพียง 4 ชนิด ที่ส่วนใหญ่ก็มีหน้าตาและก็ความรู้สึกคล้ายกันไปหมดเลย เพราะการออกแบบเกมมันเน้นไปที่การอยู่ในโลกอนาคตมันเลยทำให้ดูที่แบบว่า ไม่รู้สึกผูกพันได้ครับ จุดต่อมาก็คือมันเลยทำให้ไม่มีปืนเก่าๆให้ได้ใช้ อีกทั้งปืนโลกอนาคตบางกระบอกก็ใหญ่จนจะแบบจะบังหน้าจอจนหายไปครึ่งแถบแล้วแอนิเมชันต่างๆก็ดูไม่ลื่นไหลเท่ากับตัวเกมภาคก่อนหน้า เทียบกับภาคหนึ่งภาคหนึ่งยังรู้สึกว่าดีกว่าบางกระบอกด้วยซ้ำไปครับ ระดับความยากง่ายก็แกว่งแบบไม่คงที่ เหล่าบอสอย่าง Impaler Chimera Queen Crawler หรือแม้แต่พวกเซตหลายตัวก็ขาดความหลากหลายในการต่อสู้ด้วย เหล่าดีไซน์ใหม่ๆของเซตก็ถูกเปลี่ยนแปลงไปจนสูญเสียเอกลักษณ์อย่าง Scrake Flesh Pound Bloat หรือว่า Siren ทาง Tripwire Interactive ได้ให้เหตุผลว่าพวกเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์สยองขวัญอย่าง The Thing แล้วก็ Alien ปะทะ Predator มันเลยทำให้ตัวมันมีความประหลาดแล้วก็ดุดันขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะ แต่ตรงจุดนี้เองผมกลับมองตรงกันข้ามเลยว่ามันทำให้ความน่ากลัวในมุมมองของความใกล้เคียงกับมนุษย์ดั้งเดิม มันลดน้อยถอยลงไปเยอะ อย่างความ Uncanny Valley ที่หลายครั้งเราจะได้เห็นแววตาอันกลวงโบของเซเรน หรือการที่เราจะได้เห็นกล้ามเนื้อสีแดงสดของกอฟาส มันถูกกลบหายไปหมดเลยครับ กลับกลายเป็นว่าการดีไซน์ใหม่ครั้งนี้มันทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าเหมือนกำลังเล่น Doom หรือไม่ก็ Shadow Warrior มากกว่า แอนิเมชันการโจมตีต่างๆของเหล่าเซตมันไวขึ้นและก็ดุดันขึ้น มีการโจมตีที่หลากหลายขึ้นอย่างการตีไกลเพิ่มเข้ามา ของพวกนี้มันมีตัวตนก็จริงอะครับ แต่ในหลาย ๆ ครั้งก็กลับดูเก้งๆก้างๆ ไม่ลื่นไหลเหมือนที่ภาค 2 เคยทำได้ ซึ่งน่าอเนจอนาถเอาเสียจริง ๆ แต่ใช่ว่าตัวเกมจะไม่มีข้อดีเลยนะครับ Killing Floor 3เนี่ยยังคงมีความสนุกอยู่บ้างในหลายช่วง โดยเฉพาะการยิงเซตและบรรยากาศของดนตรีบางเพลง ก็ให้ความรู้สึกคล้ายกับภาคแรก ตัวเกมยังได้เพิ่มลูกเล่นใหม่ๆ อย่าง Zipline สไลด์ระบบการอัปเกรดอาวุธแบบสี และที่ผมชอบที่สุดนั่นคือการแต่งปืนนั่นเองครับ ที่มันทำให้อาวุธที่ผู้เล่นใช้นั้นเหมาะกับสไตล์การเล่นในแต่ละคนมากยิ่งขึ้น อ่ะ โดยรวมสำหรับด้านเกมการเล่นผมมองว่าทิศทางที่ Tripwire Interactive เลือกเดินในครั้งนี้ มันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ค่อยเข้าท่านักในแง่ของการรักษาฐานแฟนเกมที่อยู่คู่ซีรีส์มานานกว่า 16 ปี สิ่งที่ผมไม่เข้าใจมากที่สุดเลยก็คือเหตุใดกันนะ Tripwire Interactive ถึงยอมที่จะละทิ้งจุดยืนของตัวเองเพื่อตั้งความหวังในการมองหาผู้เล่นหน้าใหม่ ด้วยการปรับให้มันสอดคล้องกับกระแสเกมยุคปัจจุบัน ทั้งๆที่ตลาดในตอนนี้มันมีเกมอีกมากมายที่น่าดึงดูดและดูน่าสนุกกว่า Killing Floor 3 เสียด้วยซ้ำ สิ่งที่ทำให้ผมไม่เข้าใจมากที่สุดเลยก็คือ ในเมื่อทีมงานมันมีของดีอยู่แล้วในมือ เหตุใดล่ะจะต้องไปหยิบแรงบันดาลใจมาจากที่อื่น จนทำให้เกมสูญเสียเอกลักษณ์เดิม อะไรที่เคยโดดเด่นหรือว่าลงตัวพวกเขาก็เลือกที่จะละทิ้ง แล้วก็สร้างใหม่จากศูนย์ ถ้าพูดกันตามตรงๆเลยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าหาก Killing Floor 3 เลือกที่จะใช้โทนและก็บรรยากาศเหมือนกับภาคแรกที่เน้นความยากและความน่ากลัว แต่ว่าต่อยอดด้วยระบบและความลื่นไหลจากภาค 2 ผลลัพธ์มันอาจจะถูกใจแฟนเก่ามากกว่าที่เราเห็นในตอนนี้
Ugh, feel like cod on a slab.
ทางด้านกราฟิกของ Killing Floor 3 นั้นตัวมันได้ใช้ Unreal Engine 5 ครับทำให้ภาพโดยรวมก็มันก็อยู่ในมาตรฐานของเกมยุคปัจจุบัน แต่ว่าหลายจุดกลับด้อยกว่าภาค 2 อย่างเช่นเปลวไฟกองเลือด กับเศษซากศพที่หายเร็วเกินไปจนลดความสมจริง แถมยังมีปัญหาเอฟเฟกต์แสงและก็เงาที่ไม่สมบูรณ์ บางจุดก็สว่างผิดปกติ หรือว่าเกิดอาการกระพริบ รวมไปถึงปัญหา clipping ที่อาวุธหรือว่าตัวละครมันทะลุฉากให้เห็นชัดเจนเลย ประสิทธิภาพและก็ความเสถียรของตัวเกมเองก็มีปัญหาไม่ใช่น้อยครับ FPS มันตกบ่อยมาก โดยเฉพาะตอนที่มีเซตจำนวนมากหรือว่าเอฟเฟกต์ระเบิดรวมไปถึงไฟ หรือแม้แต่ปรับกราฟิกต่ำสุดมันก็ยังไม่ลื่น อาการกระตุกเกิดบ่อยขึ้นเมื่อโหลดวัตถุใหม่ เช่นเข้าพื้นที่ใหม่เพื่อเริ่ม wave ใหม่ มันก็ใช้เวลาในการโหลด map นานเกินแม้ว่าจะใช้ SSD และต่อเนื่องจากการที่ว่าใช้ SSD นะครับ มันยังมีปัญหาโหลด texture ช้า โมเดลบางอย่างมันก็ค่อนข้างจะเป็นดินน้ำมันเบลอเลยครับก่อนจะชัดอะ ระบบ network ของตัวเกมในการหาห้องแบบผู้เล่นหลายคนมีอาการ lag มีอาการ delay และ Hit Registration ไม่แม่นยำ โดยเฉพาะเวลาเล่นข้ามภูมิภาคเซิร์ฟเวอร์นะครับ บางครั้งกระสุนยิงถูกศัตรูชัดเลยอะแต่ไม่ถูกนับเป็น damage หรือว่า delay ก่อน damage จะขึ้น ระบบ Matchmaking ก็ไม่เสถียรเข้าห้องก็ช้าหรือว่าหลุดกลางทาง bug ต่างๆของ gameplay ก็ชวนปวดหัวได้ไม่ใช่น้อย อย่างเซต warp หรือว่าหายทันทีทำให้เดาทิศทางโจมตีไม่ได้ ศัตรูบางตัวมัน spawn ติดฉากหรือว่าติดผนังทำให้ wave มันไม่จบ จุดเกิดเซตซ้ำจุดเดิมต่อเนื่องจนเสียสมดุลความยาก พวก gadget หรือว่า skill มีปัญหาบางครั้งก็มันก็ไม่ทำงานหรือว่าทำงานล่าช้า พวกการยิงตอนเดินหรือว่าการเคลื่อนไหวทำให้ความแม่นยำลดลงต่ำมาก จนสุดท้ายผมต้องวิ่งเข้าไปยิงในระยะใกล้แทน พวกปัญหาต่างๆ เหล่านี้มันเลยทำให้ตัวของ Killing Floor 3 นั้นกลายเป็นหมาขี้เรื้อน หรือเรียกว่าตัวเกมจริงๆ มันยังเป็น Early Access อยู่แต่ว่าถูกถอดป้ายออก แล้วเนียนขายว่าเป็นตัวเต็ม เพื่อรอการอัปเดตเลยก็ว่าได้ครับ มันเต็มไปด้วยปัญหาที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย เพราะจริงๆ ถ้าหากทาง Tripwire Interactive ขัดเกลาตัวเกมให้ดีกว่านี้ และพยายามปรับปรุงด้วยตัวของ Unreal Engine 5 เพลงและเสียงประกอบใน Killing Floor 3 นั้นยังเป็นอีกหนึ่งจุดที่เรียกได้เลยว่าทำมาได้ดีมากๆ โดยเฉพาะดนตรีที่เป็นแนว Industrial Metal ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์นี้มาตลอด เพลงในเกมจะมีความหนักหน่วงและก็ดิบทำให้ผู้เล่นรู้สึกถึงความตึงเครียด และอินไปกับบรรยากาศภายในเกมได้เป็นอย่างดี โดยเพลงหลักๆในภาคนี้เป็นผลงานประพันธ์ของ Rocky Gray แล้วก็จะมีเพลงเด่นๆ อย่าง Nightfall Theme และ Search Destroy Repeat ส่วนเพลงที่เหลือก็จะเป็นการเอาเพลงเก่าๆที่ดีอยู่แล้วจากภาค 2 มาใช้ แต่มันก็จะมีสิ่งที่ผมเสียดายอยู่บ้างอย่างเพลงประกอบในตอนที่สู้กับบอส ที่เอาเข้าตรงๆมันดูไม่ค่อยน่าดึงดูดเท่ากับ 2 ภาคก่อนหน้าเลย ทางด้านการออกแบบเสียงประกอบก็เรียกได้ว่าพอไปวัดไปวานะครับพอใช้อะเสียงของศัตรูอย่างไซเรนหรือว่า Fleshpound หรือว่าเสียงระเบิดรวมไปถึงเสียงปืนล้วนถูกออกแบบใหม่ให้มันดูหนักแน่นและก็สะใจมากๆ
Fuck off, Humpty Dumpty. Oh, piss off, Maria Callas.
เพิ่มความตื่นเต้นระหว่างการเล่นได้แบบพอสัมผัสได้ แต่อย่างไรก็ตามมันก็จะมีหลายจุดเลยครับที่ต้องปรับปรุงอย่างเสียงปืนที่มันดูมีความคล้ายคลึงกันเกินไปทำให้มันรู้สึกซ้ำๆ เสียงเตือนตอนการมาถึงของพวกศัตรูก็เบาเกินจนแทบจะไม่ได้ยิน แถมเสียงบอกตำแหน่งศัตรูก็ยิ่งไม่ชัดเจนเข้าไปใหญ่เลย โดยเฉพาะเสียงที่มาจากด้านหลังหรือว่าด้านข้างทำให้ผู้เล่นไม่รู้ว่าศัตรูจะเข้ามาทางทิศไหน และสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของเสียงพากย์ครับ โดยใน Killing Floor 3 เสียงพากย์โดยรวมทั้งหมดนั้นก็เรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่พอใช้อะครับ คือมันไม่ได้โดดเด่น แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่พอจะดีพอให้ชื่นชมแบบออกหน้าออกตาเหมือนกับ2ภาคก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงบทตัวละครมันจืดชืดขาดอารมณ์ไร้เสน่ห์ทำให้มันไม่สร้างความจดจำหรือว่าความมีชีวิตชีวา แล้วก็พวกบทพูดเสียดสีมันภาคก่อนๆหลายประโยคเป็นแบบ one-liner แบบสุดสำเร็จที่ฟังดูธรรมดาธรรมดา หรือบางครั้งก็น่าเบื่อเป็นอย่างมาก
Hibachi Benihana Teriyaki. Nagasaki, Okinawa, Hokkaido, Yokohama.
และมันก็จะมีการใช้เสียงพากย์หลายภาษา เช่นภาษาสเปน ภาษาอิกโบ ภาษาญี่ปุ่น เพื่อเพิ่มความหลากหลายเข้าไป แต่มันกลับดูไม่ค่อยเข้ากับบริบทของทีม Nightfall สักเท่าไหร่เลย
Nos estamos viendo.
โดยสรุปแล้วนะครับ Killing Floor 3 ได้เปลี่ยนจากการเป็นเกมยิง co-op ที่มีเอกลักษณ์ในแบบเดิมไปสู่เกมแนว Live Service อย่างเต็มรูปแบบ ที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในครั้งนี้มันได้ทำให้ตัวเกมสูญเสียเอกลักษณ์หลัก อันเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ไปจนเกือบหมด ไม่ว่าจะเป็นอิสระในการเล่นระบบ perk สุดคุ้นเคยที่ถึงแม้ว่าจะมีการประกาศออกมาแล้วว่าทาง Tripwire Interactive จะออกมาปรับแก้ไขให้กลับไปเป็นระบบ perk แบบเดิม แต่สำหรับผมก็มองว่ามันไม่ควรจะเปลี่ยนตั้งแต่ทีแรกหรือเปล่าวะ หรือว่ากลไกการเอาตัวรอดแบบดั้งเดิมเองที่แม้ว่าจะมีการปรับปรุงด้านการเคลื่อนไหวและก็ดีไซน์ศัตรูให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น แต่มันก็มีปัญหาทางด้านเทคนิคและข้อบกพร่องต่างๆ ที่ทำให้ตัว gameplay มันไม่น่าประทับใจเอาซะเลยอ่ะ จนมันได้กลายเป็นเกมภาคต่อที่ไม่เอาใจแฟนๆหน้าเก่า แต่กล้าที่จะใช้เลขภาคต่อไปเสียแทน Killing Floor 3 อาจจะเป็นเกมที่น่าสนใจสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่ชื่นชอบแนว co-op เล่นกับเพื่อนอยู่บ้างนะครับ เพราะสำหรับหน้าเก่าที่คาดหวัง gameplay แบบ Killing Floor ดั้งเดิม การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะทำให้พวกคุณรู้สึกว่าเกมนี้เป็นเพียงแค่เกมที่ใช้ชื่อ Killing Floor เท่านั้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นเลยว่า Tripwire Interactive อาจจะกำลังเดินผิดทาง และอาจจะละเลยจิตวิญญาณของซีรีส์ไปอย่างน่าเสียดาย แล้วทุกท่านล่ะครับคิดอย่างไรบ้างกับ Killing Floor 3 เล่าให้พวกเราฟังหรือให้คนอื่นๆฟังกันหน่อยครับ สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะเจ๊ะ หรือว่าถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราจริงๆ ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้น สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ